รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
คำว่านะคะมีรูปวรรณยุกต์ไหมคะ ไม่มีนะคะสวัสดีค่ะค่ะใช้รูปวรรณยุกต์อะไรลูก ไม้เอกนะคะสรุปแล้วเรียบร้อยจบเรื่องนี้เดี๋ยวขอคนใจดีรวบรวมไปส่งให้ครูหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวเอามาส่งแล้วเหรอคะขอบคุณนะคะแมว
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สุภาษิตคำปัง ๆ คำดังอินเทรนด์
อาจารย์หยกกระตึงมารับแล้วค่ะ
อ้าวมาแล้วเหรอคะ
ไอ้ยังงานเยอะอยู่เลย
เสร็จแล้วค่ะแต่ว่ากองนั้นเด็กเพิ่งมาส่งครูเลยว่าจะเอาไปตรวจที่บ้านเอากลับกันเลยไหมคะ
ได้ค่ะมีอะไรให้กระตึงช่วยถือไหมคะ
กองนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวนะคะกระตึงใครโทรมาไม่รู้อ้าวคุณแม่ สวัสดีค่ะคุณแม่น้องตุ๊กติ๊ก คะ iPad เหรอคะส่งมาเหรอคะสักครู่นะคะคุณแม่กระตึงช่วยหากองนั้นมี iPad หรือเปล่า คุณแม่คะสงสัยจะเข้าใจผิดกันค่ะเพราะว่าสั่งงานแล้วก็ให้ทำส่งในกระดาษ A4 อะค่ะหรือว่าลงสมุดเจอแล้วค่ะคุณแม่เจอแล้ว ค่ะค่ะเจอแล้วค่ะเอางี้แล้วกันค่ะคุณแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะฝากน้องตุ๊กติ๊กไปแต่เช้านะคะเดี๋ยวเอาไปคืนให้นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
อาจารย์หยกคะแล้ว iPad ไปอยู่ในกองรายงานได้ไงคะเนี่ย
ก็ลูกศิษย์คนหนึ่งสิคะทำงานแล้วก็ใส่มาใน iPad ส่งมารวมกับกองนี้ครูก็ไม่ได้ทันสังเกตเพราะว่าตรวจงานไปไม่กี่แผ่นเองค่ะแต่ว่าลูกศิษย์กลับไปเล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ไม่เชื่อคิดว่าไปทำ iPad หายก็เลยโทรมาเช็คเนี่ยแหละค่ะ
เอ้า แล้วทำไมถึงส่ง iPad มาทั้งเครื่องในกองนี้ได้ล่ะคะเนี่ยอาจารย์สั่งว่าอะไรล่ะคะ
เปล่าค่ะครูไม่ได้สั่งว่าให้ส่งมากับ iPad นะคะครูแค่สั่งว่า อย่าลืมทำงานที่ครูสั่งนะคะจะทำลงในสมุดจดการบ้านหรือว่าจะทำลงในกระดาษ A4 ก็ได้หรือว่าใครมีความคิดที่ดีๆกว่านี้จะทำมาอย่างอื่นก็ได้นะคะได้หมดเลย
โอ้โหแค่บอกว่าใครมีความคิดที่ดีกว่าก็ส่งมาเล่นส่งมาเป็น iPad ทั้งเครื่องเลยเหรอคะเนี่ย
ก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะแต่ว่าผู้ปกครองไม่เชื่อใจแบบนี้ก็อย่าหาทำนะคะคงจะวุ่นวายกันไปทั้งบ้านเลยค่ะครูเองก็ตกใจคิดว่ามีเรื่องอะไรผู้ปกครองก็เลยต้องโทรมาเช็คเนี่ยแหละค่ะ
ดังนั้นคำดังอินเทรนด์ของเราในวันนี้ก็คือคำว่าอย่าหาทำนั่นเองค่ะ
อย่าไปทำสิ่งสิ่งนี้ครับ
อย่าไปทำอะไรแบบนั้นครับ
อย่าคิดที่จะทำเลยครับ
คำว่าอย่าหาทำก็เหมือนการเตือนว่าอย่าไปทำอย่าคิดที่จะทำเอาไว้เตือนคนที่กำลังจะทำอะไรที่ไม่เข้าท่าค่ะ หรือบางทีเราก็เอาไว้เตือนกันเล่นๆขำๆเอาไว้แซวกันแบบนี้ก็ได้ค่ะ
คำนี้นี่น่าจะมีที่มาจากภาษาถิ่นของอีสานนะคะคำว่าอะไรคะ
อย่าหาเห็ด
ให้สำเนียงได้เลยเพราะว่าคำว่าเฮ็ดแปลว่าทำใช่ไหมคะ
และถ้าอย่างนี้คำว่าอย่าหาทำจะตรงกับสำนวนไทยคำไหนบ้างคะ
อุ้ยมีแน่นอนค่ะเป็นคำที่กระตึงได้ยินบ่อยๆด้วยเป็นคำคุ้นเคยเลยค่ะ
คำว่าอะไรเหรอคะ
คำว่าหาเหาใส่หัวไงคะเคยได้ยินใช่ไหมคะ
อ๋อ
หาเหาใส่หัวหมายถึงรนหาเรื่องเดือดร้อนรำคาญมาใส่ตัวเองเรามักพูดเตือนว่าอย่าหาเหาใส่หัวเพื่อเตือนว่าอย่าไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนเปรียบเทียบกับคนที่ไม่ได้เป็นเหาอยู่ดีๆก็ไปหาเหาจากคนอื่นมาใส่หัวตัวเองให้ตัวเองเป็นเหาจนต้องวุ่นวายรำคาญใจไปด้วยนั่นแหละค่ะ
ก็ตึงสังเกตว่าเวลาที่บอกว่าอย่าหาทำดูเหมือนจะใช้เตือนแบบจริงจังก็ได้ขำๆก็ได้หรือว่าจะไว้แซวกันก็ได้แต่พอมีคนบอกว่าอย่าหาเฮาใส่หัวมันดูเป็นการเตือนที่จริงจังมากกว่าอย่าหาทำถูกไหมคะ
ใช่เลยค่ะอย่างกรณีลูกศิษย์ครูเนี่ยที่เอา iPad มาส่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่าหาทำนะคะเพราะว่าถ้าทำแล้วเดือดร้อนไปหมดทั้งที่บ้านแล้วก็ครูด้วย จริงๆเนี่ยความคิดดีแต่ว่าถ้าเดือดร้อนวุ่นวายแบบนี้ก็อย่าหาทำเลยค่ะวันนี้ก็หมดเรื่องยุ่งสักทีนะคะเรามาเล่นเกมต่อกันดีกว่าค่ะ ครูมีภาพปริศนาให้ทายว่าตรงกับสำนวนหรือว่าสุภาษิตคำว่าอะไรถ้าพร้อมแล้วไปชมภาพกันเลยค่ะ
ใครที่ทราบคำตอบแล้วก็อย่าลืมส่งกันมาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการเรากันได้เลยนะคะและใครที่มีสุภาษิตคำปังๆคำดังอินเทรนด์ใหม่ๆก็บอกเรากันมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กระตึงและ
อาจารย์หยกค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ